กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งสั่นด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็บ้านน้องหอมหนุ่มกองข้าวนะคะ คือเกี่ยวข้าวไว้ 2-3 วันแล้วนะคะ เพราะว่าทำไมเกี่ยวข้าวไว้นานแล้วทำไมไม่กองสักทีนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ข้าวก็เลยไม่แห้งนะคะ กองไม่ไล่นะคะ ก็เลยวันนี้ก็แดดก็ออกนะคะ แล้วก็มันเริ่มแบบว่าจะแห้งอะไรแห้งแบบนี้นะคะ ก็เลยแบบจะไปกองข้าวนะคะ คือตอนแรกว่าจะกองกันเองนะคะ กองแบบว่าจะกองวันละหนึ่งกองสองกองแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าโกะฝนตกอีกนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่กองเองนะคะ ก็เลยไปจ้างมาสองคู่นะคะ จ้างคนมากองด้วยสองคู่นะ เพราะว่าถ้าเราไม่จ้างเนี่ย ถ้าฝนมาอีกก็ข้าวเราอาจจะเสียไร่นะคะ ก็ค่ะ ก็ราคาจ้างกองข้าวเนี่ย เขาจะคิดเป็นคู่นะคะ ไม่ใช่คนเดียวนะคะ คู่หนึ่งเนี่ย 16,000 จ๊าดนะคะ 16,000 จ๊าดก็ประมาณตังไทยเนี่ย 300 กว่านะคะ ก็แบบว่าคนถ้าเป็นผู้หญิงก็จะแบบว่าเขาทำไมต้องเอาเป็นคู่เนาะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะแบบเขาเรียกว่าฮอมขวัญข้าวนะคะ ที่เชียงตุงเขาเรียกว่าฮอมขวัญข้าวเนาะ ไม่รู้ว่าที่ไทยจะเรียกว่าอะไร แล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเอาที่ผู้หญิงฮอมขวัญข้าวเนี่ย เอาแล้วก็เอาไปกองกองกองแบบนี้นะคะ ก็เลยแบบว่าคิดเป็นคู่แบบนี้นะคะ
ตอนนี้น้องหนุ่มก็มาถึงนาแล้วนะคะ มาถึงนาก็เหนื่อยเลยนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าเดินจากถนนใหญ่เข้ามานะคะ ว้าว นี่นะคะ มาถึงนาน้องหนุ่มแล้ว แดดออกนะคะ ถ้าแดดออกก็จะกองข้าวไล่นะคะ ถ้าแดดไม่ออกเนี่ยกองข้าวไม่ไล่เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่แห้งเนาะ ที่เชียงตุงไม่มีที่อบแห้งนะคะ ที่ไทยเนี่ยน่าจะไม่กองข้าวเนาะ เพราะว่ามีจักรปาดข้าวแล้วก็เปาะนวดข้าวทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าที่เชียงตุงเนี่ยต้องกองก่อนแล้วก็เพิ่งจะเอาจักรมานวดนะคะ นี่นะคะ ก็ที่เชียงตุงเนี่ยถ้าแดดออกนะคะ เพิ่งจะกองข้าวเนาะ ถ้าเหมยลงเนี่ยกองข้าวไม่ได้นะคะ เหมยก็คือหมอกเนาะ นี่นะคะ ยังไม่ไล่สักกองเลยนะคะ ผู้หญิงก็จะฮอมข้าวขวัญข้าวแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเอาข้าวไปข้น เดี๋ยวเอาข้าวไปกองแบบนี้นะคะ แล้วหนูจะไปถ่ายให้ดูใกล้ๆเนาะ นี่นะคะ ผู้ชายก็จะแบบนี้นะคะ พ่อก็ช่วยกองข้าวด้วยนะคะ มันเหมือนรู้สึกว่ายังไม่แห้งนะคะ เพราะว่าฝนตกเนาะ มันก็จะมีลมด้วยนะคะ วิถีชีวิตเชียงตุงก็แบบนี้นะคะ หนุ่มจะพาไปดูผู้หญิงนะคะ ที่เขาหอมผ่อนข้าวนะคะ รู้สึกน้องคนนี้รู้สึกน่าจะเป็นเด็กอยู่นะคะ เพราะว่าน่าจะมากับพ่อกับแม่ สั่งมา2คู่เนาะ นี่นะคะ ก็จะแบบนี้นะคะหอมผ่อนข้าวนะ รู้สึกจะเล็กๆ ตัวเล็กๆอยู่เลย อุ้ยเด็กมาก จะฮู้กำไต นางจะฮู้กำไต ฮู้กำไตอ่ะ <laughs> น้องเขาไม่รู้ภาษาไทยใหญ่นะคะ เพราะว่า เขาเรียกว่าเป็นปล่องอย่างนี้นะคะ แบบว่าเป็น เรียกว่าชาวเขาก็ไม่ใช่อ่ะ เขาเรียกว่า ปล่องแบบนี้นะคะ คือทำงานเก่งนะคะ ดูสิตัวเล็กๆเองนะคะ น้องเขาก็พอรู้ภาษาไทยใหญ่นิดนึงนะคะ เมื่อกี้น้องหนุ่มถามไปนะ เขาไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะคะ ก็น้องถามว่าแดดร้อนแบบนี้แบบว่าไหวไหม น้องเขาก็บอกว่าไหวค่ะ โอ้เด็กมากเลยอะ อายุกี่ปีมั้งกะ อายุกี่ปี อายุได้ปี <laughs> ไม่รู้นะคะว่าอายุเท่าไหร่นะคะ อุ้ยเล็กมากเลยอะ คือน้องเขาก็ทำเป็นนะคะ นี่ผู้หญิงก็จะหอมผ่อนเข้าแบบนี้นะคะ เนี่ยรู้สึกคนนั้นน่าจะเป็นแม่นะคะ มากับแม่แล้วก็พ่อนะคะ แล้วก็น่าจะพี่ชายด้วยนะคะ นี่โอ้น้องเขาเก่งมากจริงๆเลย คือตอนนี้แดดร้อนมากเลยนะคะ คือยังไม่ถึงกลางวันนะ แค่9โมงเอง 9โมงกว่าเองนะคะ แดดร้อนขนาดนี้นะคะ นางน้อยเหมือนจะเป็นดุกอ่ะ
ฮะ
เหมือนอีนางน้อยเหมือนจะเป็นดุกอ่ะ
อืม
อ๋ออะไรอายุก็คือ
สอง
ฮะ
สอง
12โอ้อายุ12เองนะคะมาถามไม่รู้นะคะ
เออ สอง
ถามตัวก็สมอแฮกการเนี่ย หมอแฮตที่เหมือนหน่อยอะ
อืม
ทำเลียดอยู่วะ
ห้าม
แต่เมื่อจอง ถ้าเปิดผุยจ้องแต่เมื่อจอง
อืม
เมื่ออยู่วะอ๋อก็ถ้าเขาเปิดโรงเรียนก็เรียนอยู่นะคะคือน้องเขาเด็กมากเลยนะคะก็ตกใจไม่คิดว่าเขาจะคามแดดนะคะ เด็กมากเลยนี่มากับแม่นะคะมาช่วยแม่ทำงานแบบว่าแม่รับจ้างก็มาช่วยแม่แบบนี้นะคะ ข้างในแบบว่ามันหลมมากเลยนะคะเนี่ยมัน เฉะๆเปอะๆแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ คือ ร้อนมากเลยนะคะตอนนี้โอ้ร้อนขนาดเลย
เป็นลูกโปเลี้ยงนะ นี่นะอืม
นี่นะคะคือวิวสวยมากเลยเนี่ยเห็นแบบภูเขาอะไรประมาณนี้นะคะอันนั้นก็คือวัดพระธาตุหนองม้านะคะ นี่ วิวสวยมากเลยแบบว่าที่น้องหนุ่มยืนอยู่ที่เนี่ยอากาศดีมากเลยนะคะถ้าที่นั่นเนี่ยร้อนนะคะ นี่น้องเขาเก่งมากเลยดูสิ อายุแค่12 ปีเองนะ ชีวิตคนเชียงตุงก็แบบนี้นะคะแบบ ทำไร่ทำนาแบบสู้ชีวิตนะคะ
เฮ้ยวิวสวยมาก โอ้โห นี่นะคะ พอกองข้าวแบบ อะไรนะ ถ้ามันแบบสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ ก็ต้องเอาบันไดก่ายขึ้นแบบนี้นะคะ คือที่เชียงตุงเขาเรียกว่าเกินนะคะ เกินนะคะ ก่ายขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นไป นี่เลย นี่นะคะ วิถีชีวิตคนเชียงตุงนะคะ ก็แบบว่าทำไร่ทำนาแบบนี้นะคะ คือเขาเรียกว่ากวายกองกวายปลายของกองข้าวนะคะกวายปลายกองข้าวเนาะพูดก็ไม่ค่อยชัดอีกแล้ว ก็นี่ก็พ่อเป็นคนกวายปลายกองข้าวเนาะแล้วก็คนอื่นก็ไป ทำที่ใหม่อีกนะคะนี่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเตะกองข้าวนะคะ เตะแบบ เตะกองข้าวก็คือเริ่มต้นแบบว่าทำแบบอีกรูปนึงแบบนี้นะคะ นี่เด็กน้อยสู้ชีวิตนะคะ จะฮ้อน จะฮ้อน มาฮ้อนนะ <laughs> น้องเขาบอกว่าไม่ร้อนนะคะ น้องหนุ่มถามน้องเขาร้อนไหม เก่งมากเลยดูสิทำเป็น น้องเขาขยันมากเลย โอ้รองเท้าก็ไม่ใส่นะคะ น้องเขาแบบไข่ก็ไม่ใส่อ่ะ ไข่ก็ไม่ใส่หรอก โอ้เขาเรียกว่าถุงเท้าเนาะถุงเท้าก็ไม่ใส่นะคะ นี่น้องผมจะให้ดูนะคะ นี่ดูสิอุดก็ไม่ใส่เลย ขำเจี๊ยบอะ เจี๊ยบอะ อ๋อ น้องบอกว่าไม่ ขาเจ็บไหมน้องบอกว่าไม่เจ็บนะคะ นี่ช่วยพ่อแม่ทำงานนะคะช่วยพ่อแม่มารับจ้าง อะไรนะหอมผ่อนข้าวหอมผ่อนข้าวนี่เขาเรียกว่าหอมผ่อนข้าวนะคะ <laughs> แบบ โอ้ยน้องเขาเก่งมากเลยเนี่ยทำไมแบบ ขานี่ทนไล่มากเลยอะ
ไม่อยาก
<laughs> นี่แม่เขายังใส่ถุงเท้าอยู่นะคะ คือน้องเนี่ยไม่ใส่อะไรเลย รองเท้าก็ไม่ใส่ถุงเท้าก็ไม่ใส่อะไรเลยนะคะ นี่แม่เขายังใส่ถุงเท้าอยู่นะคะ คือน้องเขาเนี่ยอดทน เก่งมาก
ตอนนี้พ่อน้องขนมก็แบบ กวายปลายกองข้าวเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะกองนึงนะคะก็จะไปเริ่มทำ ปลายกองข้าวกองใหม่ต่อนะคะ กับข้าวกลางวันก็มาแล้วนะคะแม่ก็ทำกับข้าวมาแล้วนะคะ คนข้างหลังนี่คือลุงนะคะ ที่นี่ร่มเย็นมากเลยนะคะเพราะว่ามี ต้นไม้แบบเย็นๆไว้นะ ได้เวลากินข้าวแล้ว ว้าวลมเย็นนะคะอยู่แบบ ที่แบบร่มไม้แบบนี้นะคะลมเย็นมากเลย
กินนี่อะไรดูนี่หอมอันนี้
ว้ายตื่นเต้นเลยเห็นน้องเขาเนี่ย
ไปสุกลี่นะ เจอ
หนูก็จะไปถามชื่อน้องดูนะคะว่าน้องชื่ออะไรนะคะ ว้าว สีซัง
อีซี่
ฮะ
อีซี่
นางสี น้องสีนะคะชื่อน้องสีนะคะโอ้อันเกิดเหตุการณ์ว่าที่เหมือนหน่อยอะ
เฮ็ดตีน่อยเฮ็ด
ก็ไม่เฮ็ดปีนี้อะ โอ้กูปีเนาะ
เฮ็ด
ไม่เฮ็ดนะอ๋อน้องเขาทุกปีเนี่ย ยังไม่ทำนะคะเพิ่งมาทำปีนี้นะคะเพราะว่าน้องเขาเพิ่งโตมานะคะเมื่อไรเมื่อจองเลยเนาะ เมื่อไรเมื่อจองกันนั่นเนาะอยู่ที่ไหน
อยู่น้อง
อยู่หนองม้านะคะ เป็นห้องว่า
น้ำนี่มาเขาเปิดลิฟต์ไปก่ายได้เข้าอ่ะ
ฮะ
เห็น
อ๋อปีที่อ๋อปีที่แล้วอ่ะ
ปีแล้วนะ
อ๋อปีที่แล้วนี่น้องเขาไปเรียนนะคะคือน้องเขาอายนะคะก็เลยให้แม่บอกนะคะ ปีนี้ก็ปิดเรียนเนาะโรคระบาดนะคะก็เลยมาช่วยพ่อแม่ทำนานะคะอันไปถ้าเกี่ยวข้าวกับมืออยู่ว่าเกี่ยวข้าว
อันนะหม้อ
หมอ อุ้ยน้องเขาเกี่ยวข้าวก็เป็นนะคะ เกี่ยวตั้งวันก่อนอะไรอยู่อะ
เออ
อ๋อเกี่ยวทั้งวันก็ไล่นะคะน้องเขาเป็นนะคะ หมอยอ่ะ
หม้อตั้งหม้อไหน
<laughs> เหนื่อยอยู่นะคะแต่น้องเขาอดทนนะคะ ตอนนี้ก็กินส้มก่อนนะคะเพิ่งจะกินข้าวนะคะเพราะว่าแดดร้อนก็หิวส้มนะคะ
ห่มบ่มอ่ะที่เขา
ห่มบ่มเนี่ย ห่มป้มนี่เป็นภาษาน้องเขานะคะก็กินข้าวนะคะห่มป้มนี่
คำบอกว่า
กินมากกว่ากินชอบไหมบ่ฮือ
โฮมแล้วก็นู่
ฮะ
ห่มมากนูว่ะ
ห่มมากระนู <laughs> ห่มมากระนู
เขาบอกกันดูก็คือว่ากินมะกอกอะไรประมาณนี้นะคะ
ที่สมกอกโมนี่
ก็ไม่คล่อง
ชอบนาอะไรกันหือก็
มือนึงว่ะ
10,000
ชอบนาได้10,000 กาคนโดก็โดนหรอ
เออ เออ
โอ้ยน้องเขาลำนา
มันโมนี่นม
เออ
น้องเขาลำนาก็ไล่10,000จาบนะคะ เท่ากับตังไทย200นะคะ
เอาแค่
ก็ไล่กับไล่เท่าแบบผู้ใหญ่เลยนะคะ
เดี๋ยวไข่ อะไรอย่าง
อันของเขานี่ก็ไล่เปียดเฮงอะหรอไล่กับอันคนลงสิว่าเนาะ
เออ เออ
กาเย้า
โอ้ ค่าแรงน้องเขาเนี่ยไล่เท่าแบบว่าผู้ใหญ่หมดเลยนะคะ เพราะว่าน้องเขาทำเป็นหมดนะคะ ชอบนาขึ้นปนอยู่วะ
เออ
ไปเรื่องปวดนั่นกา
ก็เปิ้นเวียก10,000ในคึกรู้
อ๋อกับข้าวเราก็จะมีประมาณนี้นะคะก็จะมีไข่
ว่าดอกยุกดิ
ยังก็ไม่
ไข่อุบ
ไข่อุ๊บก็ประมาณไข่ลูกเขยใช่ไหม แล้วก็มี
น้ำพริก
เนื้อไก่ข้อแล้วก็น้ำพริกแล้วก็ปลานะคะ
โอ้ดิน
นี่ก็
ปลาทอด
พักกินข้าวนะคะ เมื่อกี้กินส้มไปก็กินข้าวนะคะ
อันนี้จ่าเนี่ย
คือน้องอายมากเลยเนี่ย <laughs> น้องสี
ยกนากันนี่เนาะ
<laughs> น้องสี คนเก่งดิทำงานเก่งดิอายขี้อายมากเลย โฮมป้มเรียกว่าห้องโฮมป้มเนาะ กินน้ำแล้ววะจื้อ
ผมตาง
เดี๋ยวอึม
ซื้อ
สะอึม
สึอึบ สึอึบ
สะอึบเอีย
สึอึบไปยาวยาวสึอึบกำแอนไปกา
ฮะ
สึอึบกำแอนไปกา
อ๋อสะอึมนี่เป็นกำแอนนะ
เออ
เดี๋ยวอึม
ตะอึมบะ
ตืออึมตืออึมนี่คือดื่มน้ำนะคะ กินข้าวก็คือโฮมป้มนะคะ
หากอย่างอียาน
ฮะ
หากอย่างอียาน
หายาอีย่าม
หายาปิยาม
หากอย่างอียานในจินเนื้อกายอ่ะ
อ๋อ กินเนื้อไก่อะหายาปิยามเนี่ย <laughs> หายาปิยามนี่คือกินเนื้อไก่นะคะ ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วก็จะพักผ่อนสักแป๊บนึงก็จะไปลงทำต่อนะคะไปกองข้าวต่อนะคะ
แล้วเดี๋ยวก็จะหมอ เนี่ย
อันนี้ก็
น้องสี น้องสีใครไปจองอะหรือว่าใครจอยประเมเหตุการณ์
ปิดจักจังนี่อ่ะ
ใครไปจองอะหรือใครจอยประเมเหตุการณ์ ฮะ ไปแห้งๆอะ จอยมีเหตุการณ์ นี่นะคะ น้องเขาบอกว่าน้องเขา
สุยาวเปล่า
ปิดน้ำมาที่แล้ว
น้องหนุ่มถามว่าอยากไปโรงเรียนไหมหรือว่าอยากช่วยพ่อแม่ทำงานน้องบอกว่าอยากช่วยพ่อแม่ทำงานแบบนี้นะคะ
เปล่ากันเมาได้มามัน มาสะ
คือน้องอายนะคะน้องหนุ่มจะมาสอบถาม
ไม่เกี่ยวอ่ะ ไข่อาปมมันหมอ
พี่เขาดู อันตอนลองมาตอนมาอยู่ดีใหม่ๆนี่จังกำหมอกำคืนนะหมอกำเหลือว่าดูว่าหมอ
หลัวนะ
มันใจอัน
หมอ
อ๋อ
ปีเปีย
หมอ
หมออะหมอที่มืออยู่เหนือร้อยอะ
เออ
อ๋อเอ๊ะสั่งไหนหมอ
สอนลูก
สั่งสอนอีกคืน
สอน
ติดสอนกำคืนนี่กะ
สอนเรียกได้พามาสอนติลอยได้ มีคนสอน
ผ้าได้
อ๋อ
เออ
ก็เฮ็ดผ้าได้
เออพาก็สอนเรียก
กำคืนจับเปิดสำอูกันอยู่เนาะ
เออ
อ๋อ
คำคือก็มาใจคำไตลงเออ
กำไตลงอ่ะอ๋อ
เออไตลิกไตดู
อ๋อ
ลิกขึ้นมาใจ
ขึ้นเจ้าหนอ
อืม
ค่ะก็น้องหนุ่มถามพี่เขารู้นะคะ ว่าทำไมพูดภาษาขืนไล่ไทยใหญ่ไล่นะคะ เพราะว่าอยู่บนดอยแบบนี้นะคะ ก็ตอนอยู่บนดอยนี่ก็พี่เขาก็พูดเป็นนะคะ พูดเป็นตั้งแต่อยู่บนดอยแล้วนะคะ ก็แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่หนองม้า 7-8 ปีแล้วนะคะ ก็เลยแบบว่าตอนนี้พูดชัดมากกว่าอยู่บนดอยนะคะ ก็ที่พูดภาษาขืนจริง ๆ ก็ไม่ใช่นะคะ พูดภาษาไทยใหญ่นะคะ ภาษาไทยแบบนี้นะคะ ก็พี่เขาเก่งมากเลยนะคะ รู้ภาษาไทยใหญ่ภาษาขืนนะคะแต่คนขืนนี่ยังไม่รู้ภาษาพี่เขาเลยนะคะ เป็นพ่อน้องสีนะคะ นี่ก็กินข้าวเสร็จก็นั่งพักนะคะ นั่งพักก่อนนะคะ คือ โอ้ <laughs>
สลาไปเป่าผู้ปืนอ่ะ
นี่คือสาวไทยขืนนะคะ คืออยู่บ้านไหลไข่เหมือนน้องหอมหนุ่มนะคะ แต่ว่านาติดกันเนาะ เขาก็มากล่องข้าวเหมือนน้องหอมหนุ่มนะคะ เหมือนน้องหอมหนุ่มเหมือนนาน้องหอมหนุ่มเนาะก็จะไปดูนิดนึงนะคะ คือไม่ได้ไปไหน ไม่จะไปตักน้ำนะคะ ไปดูสาวๆนิดนึง ว้าว <laughs> นี่นะคะก็น้องนะคะ ก็มากองข้าว เขาเรียกว่าของขวัญข้าวนะคะ สาวในหมู่บ้านไหลไข่นะคะ น้องหอมพอง หอมพองเนาะเฮ้ยหอ
เออเจ้
มพองนะคะ แล้วก็น้องนอ เวียนอยู่อ่ะน้องนอนี่ จะแค่เวียน เวียนนะ <laughs> มาให้กูปีอยู่กะ
กามาปีนี้
กลับมาปีนี้ <laughs> หอมพองมากูปีเนาะ
กามาปีเดียวจังปีนี้
ปีแรกถึงปีที่สองน้องหนอนี่เพิ่งมาปีนี้นะคะ โอ้ยมาติมาเตะ เหลือแต่ห้อนี่ <laughs> อย่าพิการเลย นี่น้องหอมพองเป็นคนพี่นะคะ เป็นพี่น้องหนอเนาะ น้องหอมพองมา2 ปีแล้ว นี่นะคะ วิถีชีวิตคนของชาวเชียงตุงนะคะ ที่กล่องดอกไม่ยาวๆไอ้กาแบบนี้มั้ยจิกะ
เออกองนี่
อ๋อ มาล่าเนี่ยเนาะ
มาอยู่ตั้งแต่ผมมันแห้งดีอ่ะ
อ๋อ บ๊ายบาย <laughs> เตรียมตัวเตรียมตัวลงนานะคะ
ที่ไหนลงเว้ยแผลลง
เพิ่มพลังแล้วก็ มีพลังแล้วก็จะลงนาต่ออีกนะคะ โอ้น้องสีนี่นำหน้าเลย เป็นคนแรกเลยนะคะ ลงไปเนี่ย
เป็นยัง
<laughs> เป็นน้ำปันหนึ่งกำเร็วเนี่ยโอ้
เพราะว่าอย่าไปซ้อมนายสิเห็นไรเงี้ย
อ๋อ
โอ้ว่าที่เขาท่าไม่คล่องเขาก็ท่าไม่คล่อง
อ๋อ
ของว่า จำไอ้สี่ว่าติจำตัวสม
อ๋อ
ที่ไรหมายความว่า ตีตัวสี่สี่ ที่ไรนึงมันไรหกเพลง ก็ตัวสี่หม้อสมหน้า ไหลไหลนึงมัน
ขึ้นเปิ้นน่ะเนาะขึ้นเปิ้นน่ะ
เปิ้น
มันมือหอมเจ้ามันตีโล
นี่นะคะแม่น้องสีเป็นคนบอกนะคะว่า
เออ นั่น
ไปดำนานะคะคือเขาแบบว่าจะให้แค่ 6,000 จาร์ดนะคะเพราะว่าน้องสีเนี่ยทำเป็นเหมือนผู้ใหญ่นะคะก็แม่คองเห็นแล้วก็ให้แบบว่า10,000จาร์ดนะคะให้แบบเท่ากับผู้ใหญ่เลยนะคะโอ้น้องนี่เก่งมากเลย
ใหญ่ นั่นหน้าก็มันกูโลงอ่ะ โอ้โห
โหโนโคโม
ลืมมาโฮะ
มือเอาลอดก่อน
เนี่ยกองไม้เลย
ต้องก็เอากดตีวันตี
หนึ่งกอง แล้วก็2กองนะคะแล้วก็ จะได้3กองจะละน่าจะได้4กอง5กองเองนะคะนาน้องหอมหนุ่มนะคะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ มีแค่นิดนึง โอ้น้องสีนี่สุดยอดเลยนะคะ ลงมาก่อนคนอื่นแล้วก็ทำก่อนคนอื่นเลยโอ้ตัวเล็กไม่เบาเลยนะคะ นี่น้องสีนี่สู้ชีวิตมากเลยอะดำนาก็เป็นตัดข้าวก็เป็นอะไรก็เป็นหมดนะคะรับจ้างหมดเลยนะคะ โอ้อันนี้พักกินข้าวแล้วนะคะก็มาทำต่อเนาะจากใกล้จะเสร็จแล้วไปดูน้องเขานิดนึงนะคะ โอ้สุดยอดสุดยอด นี่เอากำสองแถวสองแถวเลยนะคะ โอ้เก่งจริงๆ ทั้งวันเลยน้องเนี่ย มือจังก้อนเนาะ มือจังก้อน มือก้อนนะ น้องหนุ่มถามว่าเมื่อยมือไหมน้องบอกว่าไม่เมื่อยแต่เจ็บเนื้อเจ็บตัว เจ็บอ่ะ เปียวอ่ะ แต่เปียวอ่ะ อ๋อน้องบอกว่าสนุกนะคะไม่ปวดเนื้อปวดตัวไม่เจ็บมืออะไรเลยนะคะ โอ้โห น้องเก่งมากเลย ว่าเป็นแถวเป็นแถวแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย
มาว่าสิ ว่าไหน
อ๋อให้ไปเอาตรงนั้น
ว่าได้ด้วย เออว่าเยอะ
อีซ่า
มัน
อันติมัดเกาไม้เนาะ อันติมัดเกาไม้เนาะแต่ ก็สำหรับคลิปนี้น้องก็จะลาไปแล้วนะคะ คือน้องหนุ่มมาถ่ายวิถีชีวิตของชาวเชียงตุงนะคะ แบบว่า ทำไร่ทำนายังไงนะคะ เหมือนที่ไทยไหมนะคะ ค่าแรงเท่าไหร่นะคะ คือน้องสีนี่สู้ชีวิตจริงๆเลยนะคะ ว่าดำนาก็เป็นอะไรก็เป็นหมดนะคะ คือน้องเขาเนี่ยไม่บ่นเลยว่าเหนื่อยนะคะ ค่ะ ก็คู่ละ 18,000 นะคะ 16,000 จ๊าดนี่ไม่ใช่นะคะ 18,000 จ๊าดนะคะ 18,000 จ๊าดก็ประมาณ 300-400 เนาะ น่าจะเกือบ 400 แบบนี้นะคะ ก็เมื่อกี้น้องหนุ่มพูดผิดเนาะว่า 16,000 จ๊าดนี่ที่จริงไม่ใช่นะคะ ก็มาแม่บอกว่า 18,000 นะคะ คนฮอม ผู้หญิงที่ฮอมผ่อนข้าวนะคะ ค่อนข้าวเหมือนน้องสีทำนี่นะคะ ได้ 8,000 จ๊าดนะคะ ผู้ชายที่เอาข้าวมากองแบบที่กองแบบนี้นะคะ ก็ได้ไปมา 10,000 จ๊าดนะคะ ก็ทั้งเขาก็สอนเป็นคู่นะคะ คู่ละ 18,000 จ๊าดนะคะ น้องสีก็ได้ 8,000 จ๊าดเท่าผู้ใหญ่เลยค่ะ ค่ะ น้องสีเนี่ยแดดร้อนเท่าไหร่ก็ไม่บ่นนะคะ คือสู้มากเลยนะคะ ขนาดน้องหนุ่มก็ยังหลบแดดนะคะ คือถ้าแดดร้อนมากๆก็ไม่ไหวนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องก็จะลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งสั่นให้น้องหอมหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย